ปวดเข่าปวดหลังกระดูกทับเส้น ชาร้าวลงขา หากคุณมีอาการดังกล่าวโปรดฟังทางนี้
เราก็ต้องไปแบกน้ำแข็งมาหนักเหมือนกันหนักมากแบกก็วิ่งมาได้ยินเสียงดังตุ๊บ ขาขวานี่อ่อนโยบเลยแล้วก็มาขาซ้ายมันคล้ายๆแบบคนพิการ
ทำอาชีพค้าขายอาหารตามสั่งมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เจ็บมานะมันมันปวดมากจนค้าขายไม่ได้ใช่ไหมรายได้เราก็ไม่มี
พิสูจน์ Bonmed Plus ด้วยตัวคุณเองกับนวัตกรรมจากสหรัฐอเมริกา คือคอลลาเจน ยู ซี ทู ชนิดพิเศษสำหรับกระดูกข้อต่อ ซึ่งประกอบด้วยโพลีเปปไทด์หลายสาย เป็นรูปแบบสายถักเหมือนโครงสร้างของกระดูกอ่อน เมื่อรับประทานเข้าไป Bonmed Plus จะถูกดูดซึมภายในผนังลำไส้เล็ก และส่งตรงไปยังจุดที่ต้องการซ่อมแซม ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนสำหรับกระดูกอ่อนในส่วนข้อเข่าหมอนรองกระดูก เพิ่มน้ำเลี้ยงข้อต่อลดการอักเสบช่วยให้ข้อต่อซ่อมแซมฟื้นตัวกลับสู่การใช้งานได้คล่องแคล่วอีกครั้ง Bonmed Plus คือคำตอบเรื่องการบำรุงสุขภาพกระดูกสำหรับคุณ
กินไปสองแผงค่อยชั่วหน่อยเว้ยมันจริงเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยกระดูกมันดีเงี้ย แน่นอนเห็นผลเลย
บอลเมดมาตั้งแต่สองเดือนขึ้นมา มันก็เริ่มดีขึ้น พอได้ประมาณสักเจ็ดเดือนมันก็จะดีเลยเนี่ย ตอนนี้มันยกขึ้นยกได้เลย ยกได้ทั้งสองข้างเลยค่ะ